แม่งัดไม้เด็ด ลูกดื้อเกินทน พาไปเป็นคนเร่ร่อน ลองใช้ชีวิตลำบากหนึ่งคืน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า คุณแม่ชาวจีนรายหนึ่งได้งัดไม้เด็ดในการสั่งสอนลูกชาย และได้มาเล่าประสบการณ์ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ปกครองจำนวนมาก โดยระบุข้อความว่าลูกชายของเธออยู่ชั้นป หนึ่ง และก็ค่อนข้างดื้อ เขาไม่รู้ว่าพ่อต้องทำงานหนักแค่ไหน เพื่อให้เขามีอาหารและเสื้อผ้า มีบ้านที่อยู่อาศัย แต่ลูกชายของเธอก็ดื้อ และไม่ยอมทำการบ้าน ทำให้เธอต้องลองหาวิธีดัดนิสัยลูก ซึ่งเธอจึงตัดสินใจจะลองให้เด็กน้อยไปสัมผัสประสบการณ์ การเป็นคนเร่ร่อนด้วยตัวเอง โดยเริ่มจากปล่อยให้เขาเล่นสนุก โดยไม่หาอาหาร หรือช่วยเขาอาบน้ำ จากนั้นก็เตรียมถุงขยะ พาลูกออกไปที่สวนสาธารณะ เพื่อมาลองใช้ชีวิตเป็นคนเร่ร่อนหนึ่งวัน ในคืนนั้นลูกชายก็ต้องใช้ถุงขยะแทนถุงนอน เขาร้องไห้หนักมาก นอกจากนี้เมื่อมีสายตรวจมาพบ ลูกชายก็ร้องไห้บอกสายตรวจว่า เพราะเขาไม่อยากเรียน เลยต้องมาเป็นขอทานน้อย จากนั้นทางสายตรวจก็ช่วยหาลังกระดาษ มาช่วยวางกันลมให้แม่ลูกด้วย พอตื่นมาในตอนเช้า แม่ก็พาลูกไปที่ถังขยะ บอกว่าเขาสามารถหาอาหารจากในนั้นได้ และจะแกล้งพาลูกชายเดินเร่ร่อนต่อ แต่ทันใดนั้นเจ้าหนูก็แสดงอาการหวาดผวา รีบกล่าวขอโทษแม่ บอกว่าอยากกลับไปยังบ้าน และนอนในเตียงนุ่มๆ พร้อมกับขอโทษแม่และสัญญาว่าจะตั้งใจเรียน รวมถึงปรับปรุงนิสัยแย่ๆของตนเองอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ